อ้าวเจ้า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  พุ่นละ ชั่วโมงกว่าพุ่นละจนเป็นรูปเป็นร่างบ่อเลี้ยงหอย ของหนุ่ม หนุ่มเกษตร <laughs> ตอนนี้กำลังวางพังอยู่นะครับ วางพังเห็ดบ่อเลี้ยงหอย โอเค ตัวประหยัดแบตเตอรี่อย่าง ตัวนี้เป็นบ่อ สองเมตร บ่อกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตร กะเบิ่งใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงนี่แหละครับเพื่อสิแล้ว <laughs> เพื่อ ดูสภาพคนขุดแล้ว
อะไรมันก็ยังมันเข่า
พอยากได้พอยากได้หอยไปเลี้ยงบอก บอก คนกำลังขุดตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อกบ บ่อกบน้อยครับบ่ออนุบาล เลี้ยงหอย ได้ปล่อยหอยไปแล้วบางส่วน
พอยัง
หอยคม
มีหอยไข่
ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว สิบสิบชั่วโมงแล้วยังไม่แล้วอยู่
อ้าวมันก็ต้องใจเย็นๆ
ผมว่าสามมื้อพุ่นละจังแล้วผมเบิ่งเบิ่งอาการแล้วตอนนี้ เดี๋ยวใส่รอบไปเบิ่ง ไปเบิ่งรอบๆบริเวณ อันนี้ก็เป็นบ่อ คอกเลี้ยงไก่นะครับ
บอก
คอกเลี้ยงไก่ คอกอนุบาลลูกไก่ ลูกไก่ไข่
เดือนหนึ่งเดือน
อันนี้ก็บ่อเลี้ยงกบ กบกระลายซะเหลือเกิน
จะใช้กบ
บดบ่อมีอยู่สามตัวแล้วก็ลงหวกอีกประมาณสิบตัวนี่นะครับ ตอนนี้นายแบบยังอายอยู่ครับยังไม่กล้า เปิดเผยตัวตน คุณละเราเว้าได้ ยอดผู้ติดตามพันคนหมดแล้วจะเปิดเผย เอาเจ้าเจ้าเจ้า ผ่านไปแล้วสิบเอ็ดชั่วโมง ยังไม่ได้ครึ่งบ่ออยู่ อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้าน ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงไว้ถางงัว ตอนนี้ก็ผ่านไป เกือบสาวกว่าชั่วโมงแล้วได้สำนี้แหละครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นนิดหน่อยแล้ว รูปบ่อก็สิประมาณนี้แหละครับ แบบมีสอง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 กระผัก คือว่าผักแรกก็คือว่าเป็น แบบมีน้ำ แล้วก็ผักสองเป็นแบบ เป็นแบบเขินน้ำครับ แบบเลี้ยงเลี้ยงหอยทฤษฎีใหม่ จะเป็นแบบใดก็รอติดตาม คลิปหน้าได้ครับ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้สำนี้ ก็ขอ อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเป็น เฮ็ด YouTube เพิ่งเฮ็ดเริ่มเฮ็ด YouTube เพิ่งเฮ็ด YouTube ก็ให้ขอกำลังใจจากจากพี่จากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผม ให้ผมแน่